ไม่เยอะนะฮะนี่ฮะวิ่งมาแค่9กิโลเท่านั้นเองเพื่อนๆ นี่ฮะไม่ค่อยได้ไปไหนครับเรื่อง <laughs> หยอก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 น้องนิวกดดีๆสิเลขไมล์มันไปไหนอะขอดูหน่อย ใช่ไหมแพ้เพื่อนๆสวัสดีสวีดัตโอ้โหวันนี้จะทันไหมน้องนิว วันนี้เรารีวิวรถกันเยอะมากนะสถานที่ตั้งไหนฮะขอรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งนะครับเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพระราม2เองนะจ๊ะหรือตรงข้ามเสากิโลเมตรที่260นะครับโอ้เย็นแล้วนี่รีวิวไป5คันโอ้โหนี่ขยันจัดๆเลยพวกเรานะครับ SUV นะเรามีเป็นฟีดนะครับ นี่มีฟีดเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีเป็น Avanza นะครับมี Trooper ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็น CRV ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะ Innova อีก
แล้วก็นิสสันจูพี่
โอ้มี Juke ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็มีนี่ด้วย
ใช่
X-Trail ด้วย
ใช่ครับพี่
โอ้รถเราเยอะมากเนาะนะเพื่อนๆนะเอาจริงๆนะรวมๆทั้งหมดเนี่ยเกือบประมาณ80คันได้นะตอนนี้เนาะ
ที่พูดมาเมื่อกี้นี่คือมือเดียวป้ายแดงไม่หลักหมื่นถึงแสนโลเท่านั้นเองครับ
เหมือนในประเด็นคือขับมือข้างเดียว
ใช่ครับพี่อีกมือก็อาจจะจับกลอนประตูไม่ใช่
เอ๊ะ มาดูคันนี้ดีกว่านะครับ วันนี้เรามีเป็น Toyota เพื่อนๆ Avanza นะครับอันนี้เป็นรุ่นน้องของ Innova นะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันเพื่อนๆกุญแจแท้2ชุดจากศูนย์เลยนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะถ้าเข้าตลาดก็เลี้ยวขวาครับถ้าศูนย์ก็เลี้ยวซ้าย ครับผมขอบคุณครับรถสวยมากนะ นี่ฮะ วันนี้ไม่ค่อยมีมุกนะ งานเยอะมากโอ้รีวิวกันอีดุงตุงนางเพื่อนๆนะครับขายทุกวันแล้วก็รีวิวทุกวันนะเพื่อนๆเนี่ยครับ ขาวอวบ ดูเพจซะก่อน Avanza นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ 1.5 แล้วเป็นตัว S ด้วยนะครับไม่ใช่ G นะครับ ท็อปกว่า G อีกนะครับแล้วนี่อะไรฮะ กลมคิวกุ๋ยคืออะไรฮะ
ควิกครับพี่แต่ว่าเขานานละ
อ๋อตัวอักษรไม่ครบนะครับดูหมวดซะก่อนนะฮะระฆังใจนะครับ3กับ5เป็น8อีกแล้ว
ใช่
นี่ก็9นำหน้านี่8อีกเฮ้ยทำไมเล่นไปทะเบียนเรานี่เดี๋ยวจะเงินอย่างเดียวเลยนะ8กับ9เจ๋งอ่ะนะครับรถสวยมากๆเลย น้องแม่เห็นยังดูทะเบียนซะก่อน เนี่ยจะ8จะ9อย่างเดียวเลยนะ ทะเบียนเงินทองนั่นเลยนะครับบอกเลยว่าซื้อพีพีเนี่ยนะครับ สุดคุ้ม ไหนๆก็โชว์แล้วขอนิดนึงได้ไหม รถเพิ่งเข้าเห็นตัวเลขยังมาดูนี่ขอนิดนึง เห็นไหมนี่เลขอะไร
อุ้ย เจเจเมื่อวานนี้เลยเจเจเจแป
คาโบทาร่าเลย
ครับผม
ชาวบ้านเรียกเจเจ
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ มาดูภายในกันดีกว่าเพื่อนๆนะครับภายในนี่คือบอกเลยว่าสวยมากนะก็แผงข้างประตูสวยสะอาดนะครับ ซื้อกระจกนะครับก็ใช้งานได้นะครับไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเบาะผ้ายังสวยอยู่เลยมืดก็จริงนะแต่เห็นอยู่เพื่อนๆนะครับไม่มียุ้ยนะครับไม่มีขาดยุ้ยคืออะไร ไม่มียุ่ยนะครับขอฟังเสียงนิดนึง
พี่เจได้ยินไม่ได้เนี่ยพี่
ทำไมฮะ
ถามเลย
ว่ายุ้ยเป็นใคร
ยุ้ยคือใคร
เราดู TikTok มากไปปะเนี่ยมีไล่ฝาข้างหลังด้วย
ไฟฟ้า
กระจกปรับข้างไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็เป็น ABS Airbag คู่ด้วยตัว S ใหม่กว่าตัว G แล้วกันนะครับแล้วก็นี่ฮะ เราสามารถปรับเซรุ่มจากข้างๆได้ไม่เยอะนะฮะนี่ฮะวิ่งมาแค่9กิโลเท่านั้นเองเพื่อนๆ เนี่ยฮะไม่ค่อยได้ไปไหนครับเรื่อง <laughs> หยอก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 น้องนิวกดดีๆสิเลขไมล์มันไปไหนอะขอดูหน่อยอ๋อจริงๆมันคือวิ่งมา55กิโลไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ วิ่งจากบ้านลูกค้ามาหาเราครับพี่
อ๋อโอเค
อ๋อนี่
โอเคฮะไม่จริงๆก็คือ
เยอะจัง
200,000นะครับนิดเดียวนะครับตามปีเลยนี่ฮะช่องแอร์กลางนะครับ front ก็ยังสวยเห็นไหม โอเคก็เรียบร้อย ABS Airbag คู่ด้วยนะครับเริ่มขี้เกียจเดินแล้วฮะแผงหลังคาก็ยังสวยอยู่ไปฝั่งนู้นดีกว่าแผงประตูข้างหน้านี่ก็สวยนะครับน้องแบงค์ดูซะก่อนสะอาดสะอ้านหัวน็อตเดิมนะครับ ABS Airbag เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ เนี่ยหัวเกียร์ สวยมากนะครับดูเบาะผ้าซะก่อน สะอาดสะอ้านนะครับแถวที่2เป็นไงฮะ สวยงามนะครับแล้วก็เบาะผ้านี่คืออย่างที่บอกนะครับไม่มีย้วยไม่มียาบอะไรนะครับสะอาดสะอ้านอยู่ เห็นบอกว่าพับได้หลายตอนไหม
ใช่พี่
แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับ ทำยังไงเอ่ย
อันนี้น่าจะพับ
อย่างงงน้องนิวยังงงเลยฮะ
น่าจะพับยาวครับพี่
อ๋อนี่คือพับลงแล้วกระดกขึ้นได้ไหมเหมือน
ใช่
CRV ไหม
นี่ครับผม
อ๋อเหมือนกันนะครับ
คือออโต้เลยนะพี่
เราจะพับตรงนี้ก่อนใช่ไหมฮะเดี๋ยวรบกวนน้องแบงค์นิดนึงฮะ
กดตัวเดียวเลยพี่
ครับผม
พอเราปรับตรงนี้ลงนะครับ
ปึ๊บ
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ
ด้านล่างเขาจะออโต้เลยพี่
เฮ้ย
โอ้ย
ทำได้ไงอ่ะ
ใช้มือพิเศษฮะ
สุดยอดเลยนะครับเนี่ยแถวที่3ก็นั่งได้แถวนี้พับได้ด้วยไหม
พับได้ด้วย
ขอดูทางนิดนึง น้องแบงค์ฮะไปไหนกัน ไปไหนกัน
นี่ครับ
อะไร
นั่งไง
อะไร
ว่าเราเชียวว่าหายไปไหนใช่ไหมแพ้นี่พับเป็นหรือเปล่าเข้าไปนั่งอ่ะ
ไม่เป็นฮะ
น้องนิวทำให้พี่แบงค์ดูหน่อย
นี่ครับพี่คันโย กด้านข้างของพี่แบงค์จะอยู่ในฝั่งนั้น
คันโยกด้านข้าง
อยู่ด้านข้างฮะ
โยกหาตัวพี่ปึ๊บ
พอยกขึ้น
แล้วมันจะพับมาพี่ไหมเนี่ย
ใช่ครับพี่
ปุ๊บนะครับแล้วก็พับลงแบบนี้อ๋อ
ตอนนี้ครับพี่
แล้วก็ดึงสลักเหมือนเดิมยกขึ้น อ๋อแต่ตัวนี้จะไม่เหมือนฟีดกับอินโนวานี่คือจะยกขึ้นแล้ว
ใช่ครับพี่ จะได้สองฝั่ง
ด้านข้างซ้ายขวา แต่ของอเวนซ่านี่คือจะพับขึ้นหน้าเพื่อเพิ่มพื้นที่ตรงนี้เนาะออกใช้งาน
ใช่ครับพี่
คนละอิริยาบถกันถูกต้องไหมฮะ
เมื่อก่อนนี้คือเราจะนั่งบนเบาะครับแต่เราจะเปลี่ยนมาเป็นนั่งที่พื้นแทน
ข้างล่างครับพี่เราบอก
อ๋อเรื่อง
มันเลยเป็นดีไซน์นี้ฮะ
จริงๆก็คือเวลาง่วงนะฮะนั่งแล้วตรงนี้เอาไว้พิงหัว
ใช่
แล้วก็พับสบายๆไป
เมื่อยกว่าเดิมอีก
นะครับแล้วพอขึ้นกระดกปุ๊บก็ตื่นพอดี
ตื่นพอดี
พวกเรานี่ตลกนะไปห้องเครื่องดีกว่ามาอีกสักครั้งหนึ่งนะมือเดียวป้ายแดงนะครับกุญแจแท้2ชุดดูสิครับ เนี่ยครับ กุญแจรีโมทด้วยนะไม่ใช่กุญแจธรรมดา หูยคุ้มมากคันนี้จริงๆ ดูห้องเครื่องดีกว่าสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่กล้าใช้เล็บคอแล้วนะฮะ FC ก็นะครับ ทักมาว่าห้ามใช้เล็บนะเดี๋ยวจะเป็นรอย ดูไฟหน้าซะก่อน นี่ไฟหน้าหรือกระจกเงาครับเนี่ย มันจะเงาขนาดนี้คานหน้าเดิมหม้อน้ำนะครับนี่ครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับหัวน็อตเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าไม่มีชนหนักจมน้ำสติ๊กเกอร์อยู่ครบ อ่ะโอเคนะฮะอีกสักนิดนึงเดี๋ยวจูนเครื่องก่อน มาเรียบร้อยขอหนึ่งรอบนะครับ วันนี้สุดท้ายยังน้องนิวผมมีสวยจริงๆครับเพื่อนๆนะครับคันนี้นะครับกับ Toyota นะครับ Avanza ปี 2012 นะครับออโต้เป็นตัว S ด้วยนะฮะ นะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับท็อปกว่าตัว G นะฮะ นะครับสวยๆเลยมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับกุญแจแท้2ชุดพร้อมรีโมทคันนี้ไม่แพงเลยนะน้องแบงค์เดี๋ยวมาดูขาเป็ดไหม
ขากลับขาไก่
เริ่มได้
<laughs>
คันนี้เราสนนราคา กันที่เท่าไหร่ดี นี่ครับ Toyota Avanza ปี 12 นะฮะ คันนี้
เฮ้ย ครับ
เท่าไหร่ดีครับ
เอาไปเลยครับ225
ตุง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 225,000 บาท
ถูกต้องแล้วครับออกรถคันเดียว
ออกรถ สบายๆเลยเนาะผ่อนก็ประมาณสัก
ใช่แล้ว
3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทอยู่ที่ปี
ใช่เหมือนออกมอไซค์
ถูกต้องอยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับจะต่อปีหน้านะขอบคุณครับ